เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดดอกงาม วางกะต่าเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ <gasps> ดอกงามอีหลีพี่น้อง ว้าย เห็นบ่จ๊ะ วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาเลาะป่าอีกแล้วค่ะพี่น้องขา รอบที่สองของหน้าร้อนปีนี้ หลังจากที่ฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ วราพรก็มาแถวแถวเดิมนั่นแหละทุกคนนะ ย่างเข้ามาวราพรก็เห็นเห็ดดอกหนึ่งค่ะ แบบคือ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ที่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดหมวกดำค่ะ น้องดำขาโอ่ง เห็ดผึ้งหวานหมวกดำ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ว่ามันจะเป็นจั่งใด งัดเลยค่ะทุกคน นี่ อุ๊บ นี่ มันอยากขึ้นมากนี่ค่ะทุกคน ก็คงจะแบบเอาได้อยู่นะ เดี๋ยววราพรจะลองตัดขาให้ดูค่ะ เอา หัวหลุด แต่ตรงหัวนี้ได้อยู่นะ ก็ใส่ตะกร้าไป แต่ขานี่ไม่รู้ โอ้ แน่นดีค่ะทุกคน ไม่มีหนอน ไม่มีแมลงเหมือนรอบก่อนเลยนะ นี่ ขามันแน่นดีอะพี่น้อง โอ้ บ่มีแมลงเลยจ้ะพี่น้องขา ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค ไปเลาะเลาะหาพี่น้อง อ้าว นี่เจออีกแล้วค่ะทุกคน ดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นหมวกแดง ผึ้งหมวกแดง วราพรจะใส่กะต่าเลย บ่ตัดเอา เดี๋ยวนะ วราพรเห็นอยู่ตรงนั้นเหมือนจะมีสามดอก สี่ดอก มีสี่ดอกหน่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เล็กๆ นี่ หมวกแดงค่ะ ขาลาย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวตัดขาทีหลังนะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เอ้า อันนี้เป็นกลุ่มเลยค่ะ ที่เอิ้นว่า ใส่ละ เอาดอกเล็กๆค่ะทุกคนน่ะ นี่ ที่เรียกว่าเห็ดเผิ้งหมวกส้ม นี่ค่ะ ได้หลายดอกอยู่นะตรงนี้ โอเค ใส่ตะกร้าค่ะ ไปหาต่อค่ะพี่น้อง เจออีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ดอกนี้ก็งามอยู่เด้นี่ นี่ เดี๋ยวเก็บให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคน โอ้ ดอกนี้ก็งามนะพี่น้องนะ โอ้ อันนี้เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตัดขาให้เบิ่งเลย ลอกขาบ่เน่า โอ้ บ่มีแมงเลยจ้ะพี่น้อง บ่มีแมงจ้ะ บ่มีแมง วราพรเว้าค่อยต้องขออภัยด้วยพี่น้องค่ะ บ่มีไมโครโฟนแล้ว นี่ สุดยอด งามอยู่เลยนะจ๊ะ ครับ ไป ย่างต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้องขา หมู่มันจ้ะ หมู่มัน นี่ค่ะ ว้าย ดอกนี้งาม ตะเปาะ ว้าย นี่ค่ะ น่ารักมากเลยทุกคน นี่ค่ะ ไปใส่กะต่าค่ะ นี่เจออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ น้องดำขาโอ่ง นี่ น้องดำขาโอ่งวราพร นี่ รอบนี้ดอกไม่ใหญ่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ มีดอกเดียว เดี๋ยวหาหมู่มันก่อนพี่น้อง นี่เห็นเห็ดแดงอยู่ตรงนี้ดอกหนึ่ง ไม่เอาค่ะ เจออีกแล้วจ้าพี่น้องขา หมู่ค่ะ หมู่น้องดำค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ยังเล็กๆ อยู่เลย ติปิ หมู่น้องดำขาโอ่งพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าคนฝรั่งเศสก็จะเอิ้น tête de nègre นะ นะ วราพรขอตัดขาทีหลังพี่น้อง เพราะว่าบ่เห็นหุงจ้ะ คือแบบว่าบ่ได้ใส่แว่นตาแล้วมัน นี่ค่ะ ว้าย มาอีกแล้ว ได้เพิ่มมาอีกแล้วค่ะทุกคน ไปย่างต่อ หลังจากที่ย่างวกไปวนมาเจออีกแล้วพี่น้องคะ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกงาม นี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆ โอ้ ตรงนี้ก็ได้หลายดอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ งามมากจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ อุ้ย ยุง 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 โทษที อุ้ย อันนี้รอยแมงกินมัน แมงลิ้นหมากินมัน ดอกน้อยมากค่ะพี่น้อง มีดอกหนึ่งกำลังขึ้นติปี โอ้ย คือสิอยากขึ้นแฮงเนาะ <laughs> เอานี่ ทุกคน ดอกหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ใบหญ้านี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่ค่ะ น้องดำค่ะ น้องดำ อยู่ตรงเนี้ยพี่น้องค่ะ มันกำลังเป็นกีนี่ ติปีอยู่ โอ้ย นี่ เล็กๆ เล็กมาก เล็กดอกนึง วราพรนึกว่าเป็นดอกหนึ่งนะนี่ เออ ใช่ นะ ดูสิ โอ้ย มันขึ้น มันก็คงจะขึ้นได้แค่นี้แหละทุกคน เพราะว่ามันบ่ใหญ่ค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย เล็กเนี่ย มันขึ้นได้แค่นี้ค่ะ วราพรว่าจะลุกขึ้นแล้ว หันมาเห็นดอกนี้ค่ะทุกคน คือมันเล็กมาก เราต้องดูดีๆ ไง นี่ค่ะ เก็บไปเก็บมาก็ได้แน่แล้วดีค่ะทุกคนค่ะ ดอกเล็กก็เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้งามค่ะ ตะเปาะค่ะ ใส่ตะกร้า อันนี้ก็ทุกคนค่ะ วราพรเจอเห็ดไข่มุกดอกหนึ่งแต่บานแล้วนะ อันนี้ดูง่าย เพราะว่ามันเป็นสีชมพูค่ะ อึ๊บ เออ นี่ค่ะ ดูง่ายค่ะ บานแล้ว ใส่ตะกร้า โอ้ย พี่น้องค่ะ ย่างตอแตะโดดเดะมาเจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดดอกงาม วางกะตาเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ <gasps> ดอกงามอีหลีพี่น้อง ว้าย เห็นบ่จ๊ะ นี่ค่ะ เอามีกี่มันพร้อม นี่น้องดำขาโอ่งวราพร เอามีสองดอกพี่น้อง แม่นบ่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เดี๋ยวจะงัดมันขึ้นมา งัดค่ะ งัด นี่ค่ะ อุ้ย เอา กี่น้อย กี่ใหญ่ โทษด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อย่างงามเลยค่ะ เดี๋ยวหาหมู่มันพี่น้อง เดี๋ยววราพรเอาใส่กะต่า เดี๋ยวหาหมู่นี่ โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องค่ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง ว้าย พ้อหมู่มัน โอ้ย นี่ ย่างเหยียบอีหยังวะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ โอ้ย มันดำ น้องดำค่ะ น้องดำ น้องดำขาโอ่งวราพร โอ้ย เหลียวไปตรงโน้นเห็นดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ว่ามันเห็ดนี่แหละ เอานั่น โอ้ย นั่นดอกหนึ่ง โอ้ย นั่นดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ นี่มีสองดอก นะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เอา สาม มี นี่ ดอกหนึ่ง โอ๊ย โอ๊ย บ่แม่น อ้าย มีคู่ มาเป็นคู่เลยค่ะทุกคน แฝดค่ะ แฝดบัดนี้ นี่ อุ้ย ยุงกัด ยุงกัด นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ย ได้กลุ่มสามสี่ดอกเนี่ย โอเค ไปใส่กะต่าพี่น้อง สรุปอยู่บริเวณนี้ วราพรก็ได้หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆ นี่ เดี๋ยวจะตัดขาให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวนะ ก็จะตัดขาเอา เดี๋ยว จะตัดขาให้ทุกคนเบิ่งนำเนาะจ้ะ จะได้เอานี่ถิ่มตรงนี้เลย แข็งมากเลย รอบนี้พี่น้อง นี่ค่ะ คือยังบ่เป็นแมง แมงบ่ได้เจาะข้างในค่ะ เบิ่งได้เลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหมวกแดง ขาลายหมวกแดง ดอกนี้งาม โอ้ ดอกนี้แข็งเป๊ะเลยค่ะทุกคน โอ้ย ชอบแบบนี้ นี่ บ่คือเที่ยววังหันมีแต่หนอน เที่ยวนี้มีแต่งามๆ จ้ะ ดอกเล็กแต่สวย อ๋อ กะต่านี่ก็ได้เนาะ <coughs> นี่ค่ะพี่น้อง กิ่งก็บ่อยากเอาไปตัดบ้านดอก เพราะว่าอยากเอาเชื้อมันถิ่มไว้แถวนี้ เพราะถ้าบ่ได้มามื้ออื่นก็เอาเชื้อมันไปถิ่มอยู่บ้านแล้วมันก็บ่ดี คันได้มามื้อใหม่ก็เป็นตาเอาไปตัดบ้านอยู่พี่น้อง นั่นแหละจ้ะ แบบนี้ก็ตัดอย่างมันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ตัดแล้ว อันนี้วราพรตัดแล้ว อันเนี้ย ดอกเนี่ยกำลังน่ากินเนาะ มีแต่ดอกเห็ดกำลังเอาไปใส่ต้มยำน่ากินทั้งนั้นเลย เห็นบ่จ้าพี่น้องค่ะ พยายามให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ นั่นแหละ เอา หมุนขาบ่ถืก โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้องจ้า แทนที่สิให้หมู่เบิ่งว่าตัดขาแบบใด <laughs> หมุนไปอีกข้าง อุ้ย หลุด อุ้ย หลุด โอ้ย ตายแล้ว โอเค เสร็จแล้วก็ มื้อนี้ก็ได้พอแกงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละจ้า ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ